สวัสดี FC ครับ คลิปนี้ก็จะพามาอัด ก้านครับ ข้อเหวี่ยงของคลิก 125 ครับ หรือว่าคลิก ตระกูล คลิก 125i อ่ะอันนี้จะเป็นคลิก 125 ตัวคลิก 125i ตัวแรกนะครับ อาการก็จะแน่นมากนะครับเนี่ยตอนนี้ใช้ ตัว ถอดลูกปืนก่อนนะครับ ถอดลูกปืนเสร็จแล้วอัดเข้าไปให้แน่นแล้วก็ ใช้แท่นอัดกดลงไปนะครับ อันนี้ก็ ผมได้มีโอกาสเข้ามาในโรงกลึงแล้วก็ ถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็ผมยืนถ่ายอยู่ไกลๆช่างเขาก็แนะนำถอดลูกปืนข้อเหวี่ยงออกทีละข้างนะครับ ต้องถอดลูกปืนข้อเหวี่ยงแล้วก็ชุดเฟืองออกก่อน เราถึงจะอัดก้านได้นะครับค่อยๆกดลงไป ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิก 125i ที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วทีแรกก็กะจะไปเบิกข้อใหม่ก็ แถวดีพอดีมีแถวโรงกลึงใกล้ๆบ้านนะครับ ก็ มีอยู่ฝีมือก็พอดีนะครับ พอได้ใช้ได้นะครับ งานก็ดีนะครับ ก็เลยส่งมาอัดครับ ส่งมาอัดแล้วผมก็ถือโอกาสถ่ายคลิปซะเลยนะครับเนี่ย อัดไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆครับ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆของผมนี่แหละ เขาก็จะใช้แท่นอัด ตัวลูกปืนครับสังเกตเหล็กงอได้เห็นไหมลูกปืนตัวนี้ข้อเหวี่ยงอันนี้เคยอัดมาแล้วนะครับ อัดมาแล้วเห็นไหมเห็นแล้วออกแล้ว ลูกปืนข้อก็จะออกมานะครับ ในส่วนของ ฝากักน้ำมันเครื่องครับมันมีเทคนิคออกนะครับ แต่ผมถ่ายไม่ทันไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ อันนี้เราก็ต้องถอดลูกปืนออกก่อนนะครับเห็นไหม ถอดลูกปืนทั้งซ้ายทั้งขวา เมื่อกี้นี่ถอดฝั่งเฟืองนะครับ อันนี้จะถอดอีกฝั่งหนึ่ง ช่างเขาก็จะใช้ตัวกดนะครับเนี่ย ตัวกด ถอด ข้อเหวี่ยงถอดลูกปืนนะครับ กดลงไปนะลูกปืนมันก็จะค่อยๆขยับออกจากแขนข้อเหวี่ยงนะครับ กดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหม พอลูกปืนพอตัวกดอ่ะมันเข้าอยู่ในร่องลูกปืนแล้วเขาก็จะทำการ คว่ำ ลงแล้วก็จะใช้แท่นอัดกดลงนะครับ ถ้าว่า ลูกปืนน่ะมันติดอยู่กับตับเป็ดอยู่นะครับทีนี้ระยะห่างตับเป็ดมันได้แล้วเราก็ วางกับแท่นอัดอีกรอบหนึ่งเพื่ออัด กระแทกลงไปตรงก้านเลยให้ ข้อเหวี่ยงอ่ะมันออกมานะครับให้ลูกปืนออกมานะครับ ดูไปเลยประมาณนี้เห็นไหม เขาก็จะอัดข้อเหวี่ยงอัดก้านลงไปเลยเห็นไหมไออัดแขนนะอัดตรงแขนนะ อัดตรงแขนลงไปเลยมันก็จะหลุดแบบนี้เลยนี่ลูกปืนก็จะออก ได้ทั้งซ้ายขวาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝากักเก็บน้ำมันข้างข้อเหวี่ยงครับ จะมี1ตัวครับ อันนี้เขาเจียแต่งให้ผมอยู่เขาถอดออกโดยการเชื่อมออกนะครับ เขาใช้ แก๊สนะครับ อะเซทิลีนนะครับ เชื่อมออกไปแล้วก็แต่งนะครับ อันนี้เรามาดู ก้านก่อนครับก้านที่ใช้ก็จะอัดลงไปแล้ว เห็นไหมเขาใส่ก้านละ ข้อเหวี่ยงของคลิก 125i มันไม่เหมือนของเวฟนะครับอัดตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่ารูน้ำมันมันไม่ได้เข้าแขนนะครับ รูน้ำมันคือไอ้ฝากักเก็บน้ำมันเครื่องที่เป็นฝาข้างอะไรอันนั้นคือตัวสำคัญเลยครับ ช่างก็ได้ทำการใส่สลักแล้วก็ใส่ก้านลงไปใหม่ อัดลงไปแล้วอันนี้จะเป็น เครื่องมือพิเศษในการ ทำนะครับ อันนี้จะเป็นก้านเก่าที่มันเสียแล้วนะครับ ก้านเก่าที่มันเสียแล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยในการอัดก้านครั้งนี้ผมก็ช่างเขาก็จะจับเปลี่ยนลูกปืนทั้ง2ตลับให้ผมนะครับแต่ชุดเฟืองใส่อันเดิมนะครับลูกปืนก็จะมี2ตลับ อาจจะมีก้าน1อันแล้วก็สลัก ก้านสูบนะอันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โรงกลึงอยู่ใกล้บ้านคือ เพิ่งหาเจอนะครับเนี่ยกว่าจะหาเจอได้ อันนี้จะเป็นก้านใหม่ของเขาไม่รู้ว่าเขาใช้ก้านอะไรนะผมยังไม่ได้ถามเขาเลย ไม่ได้ดูแล้วก็จะเป็นลูกปืนตัวใหม่นะครับ ในส่วนของฝาเก็บแรงดันน้ำมันเครื่องที่ข้างข้อเหวี่ยงครับผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเอาออกนะครับ เขาจะใช้แก๊สทองเหลืองเชื่อมทองเหลืองอะเซทิลีนนะครับแปะติดกับข้างตรงนั้นนะ แล้วก็เอาเหล็กเส้นมาแปะไว้พอมันแข็งตัวเขาก็กระทุ้งออกนะครับ บางทีหรือว่าใครอยากวิธีบ้านๆเอาสกรูน็อตยิงเหล็กอะยิงเป็น2รูแล้วก็ใช้คีมจับขึ้นมาก็ได้แต่คุณต้องปิดรูครับ ฝาอันเนี้ยเคยมีรูมาก่อนอันนี้เขาเชื่อมทองเหลืองปิดไปแล้วเห็นไหม ถ้าเชื่อมดีๆมีรูตรงไหนถ้าเราเจาะแล้วก็เอาน็อตขันนะใช้คีมดึงมาแล้วก็ต้องไปปิดรูด้วยเอาทองเหลืองโดยใช้แก๊สอะซิทิลีนถังสีแดงๆเห็นไหมเชื่อมทองเหลืองแปะรูแล้วก็เจียแต่งครับอย่าให้ตรงนี้รั่วเด็ดขาดนะครับถ้ารั่วคุณก็ข้อเหวี่ยงก็จะเสียนะครับ อันนี้ถ้าเป็นของแท้ติดรถมาก็อย่างเงี้ยสามารถซ่อมใช้ได้นะครับหรือว่ามันจะผมเห็นในแอปออนไลน์นะมันมีแยกขายนะตัวเนี้ย อันนี้เขาจะใช้อะเซทิลีนนะครับในการเชื่อมทองเหลืองแล้วก็แต้มด้วยเหล็กเส้นนะครับ ถ้ามันอยู่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็กระทุ้งออกมันก็ออกง่ายหรือว่าใครจะใช้สกรูก็ได้อย่างที่ผมบอกอะสกรูน็อตยิงเหล็กอะหัวเล็กๆอะยิงซ้ายขวาแล้วคีมดึงออกก็ได้ ว่าใครจะสร้างเครื่องมือพิเศษกระทุ้งออกก็ได้อันนี้คือไอ้รูทองเหลืองเนี่ยที่แรกมันเป็นรูอะ รูใหญ่ด้วยเขาเชื่อมปิดให้ผมละ สามารถเอาเคาะเจียแต่งได้ ในการอัดข้อเหวี่ยงอัดก้านสูบทุกครั้งเราต้องทำความสะอาดนะล้างน้ำมันเบนซิน ปัดกวาดให้สะอาดนะครับรวมถึงไอ้ฝากักเก็บแรงดันด้วยนะครับเราต้องทำความสะอาดด้วยก่อนจะใส่คืนที่เดิมครับไม่งั้นเดี๋ยว มันก็จะเสียนะครับเราต้องทำความสะอาดทุกจุดเลย อันนี้ช่างเขาก็จะใส่นะครับ พี่ช่างเขาก็จะนำ ก้านสูบแล้วก็สลัก ตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปในตับเป็ดนะครับ แล้วก็เล็งนะครับเล็งให้ดีเขาก็ทำงานโดยชำนาญเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เอาสลักหาเหล็กส่งนะครับมาดามตรง ก้านสลักเพื่อที่จะใช้เครื่องไฮดรอลิกนะครับกดนะครับ อย่างเงี้ยเครื่องไฮดรอลิกมันก็จะกดไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นการอัดก้านนะครับเห็นไหม อัดลงไปเรื่อยๆเห็นไหมมันก็จะเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นอัดก้านเดิมๆครับไม่ใช่รถแต่งครับเนี่ยอัดก้านคลิกอ่ะ ใครไปซื้อใหม่ราคาก็เอาเรื่องครับมือหนึ่งเบิกศูนย์นี้น่าจะมี 3,000 แล้วมั้งเนี่ย 3,000 เนี่ยราคาเอาเรื่องอยู่ ผมมาอัดตรงนี้เปลี่ยนลูกปืนก็ราคา ไม่แพงครับ จากนั้นช่างเขาก็จะตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ให้เราในการเอาไปใส่ตรงเนี้ยมันจะมีแท่นตั้งศูนย์อยู่ ตั้งศูนย์โดยการเคาะนะครับถ้าว่าตรงไหนมันเบี้ยว ตรงไหนมันเบี้ยวตรงไหนมันอันนี้เราสามารถหมุนตรงเนี้ยมันก็จะเวียงนะครับ ช่างเขาจะมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับเอาเวอร์เนียร์นะครับแทบดูแสงนะครับ อันไหนโกงอันไหนไม่เท่ากันก็รู้เลย เวอร์เนียร์มันก็ตรงเลยเห็นไหม เราไปแทบกันทั้งซ้ายขวาแทบตะเป็ดไปเลยครับ ช่างเขาก็จะส่องดูแสงรอดว่ามันเสมอกันหรือเปล่า ก็ค่อยกวาดถ้ามันไม่เสมอกันก็ต้องทำการเคาะนะครับ นี่ขั้นตอนต่อไปช่างเขารู้แล้วว่ามันเบี้ยวนะครับ เขาจะใช้ แท่งอลูมิเนียมครับในการเคาะนะครับอย่าใช้เหล็กนะเขาใช้แท่งอลูมิเนียม แท่งอลูมิเนียมในการเคาะแล้วก็เขาจะตั้งศูนย์ให้ผมไปเรื่อยๆนะอันนี้อยู่ที่ฝีมือแล้วนะครับผมก็ไม่รู้แหละว่าเทคนิคแต่ละบุคคลทำอะไรก็คือต้องหาคนทำที่มีฝีมือ ถ้าใครจะทำเองก็ต้องไปฝึกเอาเองนะครับเอา ผมดูแล้วผมไม่เคยทำก็น่าจะยากอยู่อันนี้ มีโอกาสได้มาทำให้ดูให้เพื่อนๆดูนะครับ งานพวกนี้ผมก็ไม่ได้ทำครับเพราะว่าส่วนมากผมก็ เช็คอาการรถถอดประกอบเครื่องยนต์ไล่อะไรประมาณนี้งานพวกนี้ต้องอาศัยลุงกึงแล้วก็เครื่องมือ ราคาแพงนะครับ อันนี้ก็พอดีช่างเขาตั้งศูนย์ให้ผมเรียบร้อยดูไปเลยมันยังเบี้ยวอยู่เห็นไหม เบี้ยวอยู่เดี๋ยวก็ช่างเขาก็จะแก้ศูนย์ให้มันตรงๆนะครับ เมื่อช่างเขาตั้งศูนย์ได้ตรงแล้วผมก็ดูนะโอเคนะศูนย์ตรงดิ่งเลยนะครับ ไม่ส่ายนะครับเอาไปขึ้นแท่นตั้งศูนย์เลยจ้ะแล้วเขาก็เคาะให้ผมจนเนียนเลยเนียนเลย อันนี้ก็วางแผ่นนะครับแผ่น กักเก็บแรงดันน้ำมันเครื่องเขาก็ใส่ลงไป แล้วก็สกัดลงไปทั่วๆก็จะเป็นงานซ่อมนะครับ ฝาตรงเนี้ยทีแรกอะถอดออกมามันบ๊อบมันยับยุยี่เลย เราก็ทำการครับตีให้มัน สวยๆแหละค้อนตีแต่งแล้วก็ ปิดรูซะในช่างเขาก็จะใช้ สกัดนะครับค่อยๆสกัดขอบแล้วก็จีกขอบให้มันแน่นนะครับเห็นไหม หลังจากเอาลงแล้วเขาจะจีกขอบข้างๆเห็นไหมจีกขอบขอบมันจะมีขอบเปิดอยู่นะครับจีกขอบปิดฝาไอ้ฝาเนี่ยไอ้ฝาเก็บแรงดันน้ำมันเครื่องเห็นไหม ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหม1จุด เขาก็จะจีกขอบค่อยๆเคาะลงไปแล้วก็จะจีกขอบ ด้วยลงต้องลงให้สุดนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นพระเอกเลยนะครับมันจะวิทน้ำมันเครื่องเข้าสลักรูสลักก้านนะครับ ถ้าตรงเนี้ยถอดออกมาก็ต้องล้างทำความสะอาดด้วยไม่งั้นเดี๋ยว ขยะไปตันนะครับเนี่ยมันจะ อุ้มน้ำมันเครื่องเพื่อวิ่งเข้าก้านนะ จากนั้นช่างเขาจะสวมลูกปืนแล้วก็กระแทกด้วยแป๊บนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมทั้งซ้ายขวา แล้วก็ชุดเฟือง ใส่แป๊บกระแทกไป
เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับเพิ่มเติมหน่อยนิดหน่อยว่า mark เฟืองกับลิ่มตรงกันยังไงครับอันนี้ เสร็จงานแล้วผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับเอาข้อเหวี่ยงกลับบ้านก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ